ชาวราศีมังกรทุกท่านช่วงนี้ก็ขอดีใจกับท่านด้วย ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงประสบกับความสุขความเจริญในช่วงของเดือน กรกฎาคมนี้ก็รู้สึกว่าภายในช่วงนี้ จะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยกับชีวิตของท่าน ภายในช่วงของเดือนนี้ และเป็นช่วงที่ติดต่อกับเดือนสิงหาคมนั้น ให้ท่านเตรียมตัวเตรียมใจรับกับสิ่งดีๆได้ ชีวิตของท่านนั้นจะพบกับช่องทางที่ดีจะเป็นช่องทางที่เรียกว่าท่านจะหาเงินได้ง่ายในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ ในช่วงที่ดาว พระศุกร์นั้นได้โคจรเข้าสู่ในราศีสิงห์ภายในช่วงของวันที่2เดือน สิงหาคมนี้ก็จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นพบกับความสำเร็จในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีการเจริญก้าวหน้า ท่านจะนำพาครอบครัวของท่านนั้น ไปสู่ในทิศทางที่ดีจะเจริญและรุ่งเรืองอีกต่างหากถ้าหากว่าท่าน ใดที่ได้เป็นผู้นำก็จะมีคนนับหน้าถือตาท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ท่านจะแลดูดีมีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งในเรื่องการพูดการจานั้นไม่ว่าท่านจะพูดอะไรก็จะมีคนนิยมยกย่องและก็จะมีคนเคารพนับถือเชื่อฟังท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้แต่หากว่าท่านจะไปเจรจาในเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นงานส่วนรวมหรือจะเป็นงานส่วนตัว เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมังกร ในช่วงของวันที่2นั้นที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีสิงห์จะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น ถึงจะเป็นเอกสารเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินท่านก็ทำได้ในช่วงนี้ไม่มีปัญหาอะไร การงานที่ท่านทำนั้นก็จะมีจุดเด่นอีกต่างหาก ท่านจะมีคนนิยมยกย่องรวมไปถึงเจ้านายของท่านนั้นก็จะรักใคร่ และให้ความไว้วางใจกับตัวของท่านอีกต่างหากพอถึงเดือนสิงหาคมชาวราศีสิงห์นั้นก็จะเหมาะกับการที่เรียกว่าชาวราศีมังกรนั้นก็เหมาะกับการที่ท่านจะลงทุน ไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรภายในช่วงของเดือนสิงหาคมนั้นชาวราศีมังกรจะลงทุนอะไรก็ จะมีผลสำเร็จในเรื่องของการงานการเงิน ท่านจะได้หางานอีกง่ายๆไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือจะเป็นงานเบาช่วงนั้น ชาวราศีมังกรก็จะได้รับผลดี เป็นการที่เรียกว่าตอบสนองดวงชะตาของท่าน เหมาะกับการลงทุนหลายด้าน การงานการเงินนั้นจัดว่าหาได้ง่ายบางท่านนั้นก็มีถึงกับเหลือเก็บเหลือใช้มีขวากธนาคารอีกมากมายบางท่านก็นำเอาเงินที่เหลือใช้นั้น ไปซื้อข้าวซื้อของสิ่งของต่างๆเอาไว้ใช้สอยอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นชาวราศีมังกรจะไม่มีความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินการงานอีกเช่นเดียวกันบางท่านนั้นทำงานเกี่ยวกับรับราชการท่านก็จะมีโอกาสที่เรียกว่าได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้เลื่อนขั้นขึ้นไปอีกในช่วงนี้ชาวราศีมังกร ในเรื่องของความรักก็ถือว่าภายในช่วงของ เดือนสิงหาคมนั้นสำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ ช่วงนี้ท่านก็จะเจอเนื้อคู่จะแลดูดีและจะมีเสน่ห์ในตัวของท่านท่านจะย่างขาไปไหนหรือว่าย่างเท้าไปทางไหนก็จะมีคนคอย จ้องมองท่านอยู่เพราะว่าตัวของท่านจะมีเสน่ห์อีกต่างหากชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะมีคนติดตามถามไถ่พูดจา อยากจะเข้ามาตีสนิทเป็นแฟนกับท่านในช่วงนี้หากว่าท่านยังเป็นโสดอยู่ก็จะมีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริง สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการพูดการจาอาจจะมีการที่เรียกว่าจ้องจับผิดกันอยู่ในช่วงนี้บางคู่บางรายอาจจะเจอคนอื่นเข้ามายุแย่พูดจาให้เราได้ รับความกระทบกระเทือนหรือมีความแตกแยก กันก็ได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ ชาวราศีมังกรให้ใจเย็นๆเข้าไว้จะพูดจะจาอะไรกับคู่รักคู่ครองก็ขอให้ คิดดูให้ดีพูดจาหวานล้อมให้ดีหรือว่าพูดจาให้ไพเราะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงนี้ในช่วงนี้ชาวราศีมังกร สิ่งที่ต้องระวังนั้นก็มีอยู่บ้าง ในเรื่องของ การทำงานบางครั้งนั้นอาจจะมีเจ้านายคอยจับผิดในเรื่องของการทำงานอาจจะมีคนไปคอยยุแยงหรือว่าไปตะแคงให้เจ้านายนั้น ได้รับความเข้าใจผิดในตัวเราอาจจะจ้องคอย จับผิดเราแต่ก็ถือว่าจะเป็นโชคเป็นลาภอีกต่างหากในตัวเรา จะทำให้ตัวเรานั้นได้แสดงศักยภาพให้เขาได้รู้อีกว่า เราก็มีผลงานที่ดีเลิศไม่แพ้ใคร และในช่วงต่อไปเขาก็จะยอมรับความดีของเราในช่วงนั้น ต่อมาเรามาดูสิ่งที่ต้องระวังกันอีกนั่นก็คือการ ที่เรียกว่าเราจะคบคน จะพูดจาอะไรในช่วงนี้เราต้องดูให้ดีซะก่อนก่อนที่เราจะไปไว้ใจเขาบางทีบางครั้งนั้นเราไว้ใจเขาเขาอาจจะไม่ซื่อตรงกับเรา เราทำดีกับเขาเขาอาจจะไม่ดีกับเราหรืออีกสิ่งอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้เราทำดีกับใครก็ไม่ค่อยขึ้นทำแล้วก็เหมือนไฟตกน้ำจะทำอะไรก็ไม่ค่อยได้เป็นผลสำเร็จในด้านของการที่เราจะทำดีกับเขาในช่วงนี้ก็ขอให้เราระวังเอาไว้การทำดีถ้าหากว่าไม่จำเป็นก็อย่าไปทำดีให้กับใครในช่วงนี้ก็ถือว่า ใครจะว่าเราใจร้ายใจดำก็ช่างเขาเถิดเพราะว่าเราทำไปแล้วก็ไม่เกิดกับผลดีกับตัวเราบางทีบางครั้งเขาหาว่าเราอย่างโงนอย่างนี้อีกต่างหากและสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็ให้ท่านระวังในเรื่องทรัพย์สินเงินทองบางทีบางท่านนั้นอาจจะเข้ามาวุ่นวายหรือว่าเรามีลูกน้องอาจจะลูกน้องหยิบฉวยเอาของที่มีคุณค่าหรือว่าทรัพย์สินที่มีคุณค่าไปจากเรา จะทำให้ช่วงนี้ต้องระวังกันบ้างในเรื่องของการเงินการทองอีกต่างหากอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมท่านอาจจะมาพูดจาหวานล้อม ให้เราใจอ่อนบางทีบางครั้งนั้นก็อาจจะมาชักชวนให้เรานั้นได้ไปลงทุนหรือว่าไปร่วมเข้าหุ้น กับเขาในช่วงนี้ก็ขอให้เราคิดด้วยดี ชาวราศีมังกรนั้นถ้าหากว่าเขามาชวนเรา ไปลงทุนอะไรในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ หรือเรายังทำอะไรไม่ได้ ก็ขออย่าไปลงทุนกับเขาเราอาจจะ ถ้าหากว่าเราไปลงทุนกับเขาเราอาจจะด้อยกับเขาอาจจะทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจที่เขาต้องการและเงินทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไปลงทุนนั้นก็จะไม่คุ้มค่า กับการที่เราไปลงทุนกับเขาในช่วงนี้ก็ถือว่าการลงทุนร่วมกับเขานั้นให้เราชะลอเอาไว้แต่ถ้าหากว่าเราจะเปิดกิจการของเราเอง เราจะค้าขายของเราเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ มันจะเป็นโชคเป็นลาภของเราอีกต่างหากถ้าหากว่าเราลงทุนของเราเองอันนี้ก็ถือว่าจะได้มีงานและก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาตัวเราการลงทุนนั้นถ้าหากว่าเรา มีเงินไม่พร้อมหรือว่ามีเงินไม่พอเราอาจจะขอหยิบขอยืมคนบ้านใกล้เรือนเคียงได้เพราะว่าอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้องคอยให้ความสนับสนุนกับตัวเราอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องการเงินนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเราจะทำอะไรในช่วงนี้ชาวราศีมังกรจะทำได้ทางนั้นในเรื่องของการค้าขายก็ดีจะเป็นจุดยืนที่ดีถ้าหากว่าเราทำเกี่ยวกับงานก่อสร้างรับเหมาเป็นลูกจ้างเขาอันนี้ให้ท่านระวังในเรื่องการทำงานอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นกับตัวเราแต่ถ้าเราเป็นนายทุนหรือว่าเป็นคนที่เรียกว่ารับเหมา ในด้านก่อสร้างทำงานต่างๆถ้าหากว่าเราเป็นหัวหน้าจะมีเงินเข้ามาหาท่านอย่างมากมายรายได้ก็จะเพิ่มพูนจะมีทั้งรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ท่านอาจจะได้หยิบเงินหมื่นเงินแสนหรืออาจจะได้หยิบเงินล้านก็ได้ในช่วงนี้การทำงานของท่านนั้น ก็รู้สึกว่าจะรุ่งโรจน์และโดดเด่นอีกต่างหาก ถ้าหากว่าท่านมีบริวารลูกน้องหรือว่ามีลูกจ้างมากมายอันนี้ให้ท่านระวังกันเข้าไว้บ้างอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นแย่งกันในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านคอยดูให้ดีอาจจะต้องใช้ความคิดที่เฉลียวฉลาดอีกต่างหากก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าชาวราศีมังกร ทุกท่านนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีประสบการณ์สูงท่านเป็นผู้นำคนก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมังกรจะทำอะไรก็จะได้ผลทางนั้น ในเรื่องของ การงานการเงินถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการหรือว่าทำงานบริษัทในช่วงนี้ก็จะมีเจ้านายที่เรียกว่าคอยรักและคอยให้การสนับสนุนท่าน ท่านก็จะได้ดิบได้ดีอีกต่างหากจะมีบริวารและมีลูกน้องอีกมากมายในช่วงนี้ในเรื่องของความรัก ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ในเรื่องของความรักคนที่ยังเป็นโสดอาจจะมีเสน่ห์อย่างมากเพราะว่าในช่วงนี้ดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี ท่านจะไปทางเหนือทางใต้จะมีคนถามไถ่และมีคนติดตามอยู่เสมอถ้าหากว่าท่านเป็นพวกนักประชาสัมพันธ์นักพูดนักแสดงอันนี้ก็จะมีแฟนคลับติดตามท่านอีกมากมายก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรในช่วงนี้อยู่ในจุดยืนที่ดีสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วความรักของท่านก็จะมีความสุขอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ท่านอาจจะ มีทายาทหรือว่ามี คนเข้ามาอยู่ในครอบครัวของท่านอีกในช่วงนี้จะมีทั้งบุตรีบุตราก็ไม่แน่ในช่วงนี้ในช่วงของเดือนสิงหาคมคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะได้โชคได้ลาภอีกต่างหากก็ถือว่าชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะทำอะไรให้ท่านรีบทำได้เลยการเงินการทองท่านมีพร้อม ท่านอยากจะได้อะไรของแพงๆในช่วงนี้ก็จะได้ ก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้ก็จะมีการเจ็บป่วยอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆสำหรับท่านที่ เป็นหนุ่มเป็นสาวอาจจะมีการติดเชื้อมาจากผู้อื่นหรืออาจจะเป็นโรคไข้หวัดเพราะว่าอากาศมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ให้ท่านระวังอากาศเปลี่ยนแปลงอาจจะมีไข้หวัดหรือว่าไข้อย่างอื่นเข้ามาแทรกแซงสำหรับท่านที่ สูงอายุของชาวราศีมังกรในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังโรคเก่าๆอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นอีกก็ได้ในเรื่องของโรคประจำตัวปวดแข้งปวดขาตาพร่าตามัว อันนี้ความดันไขมันนี่อันนี้ต้องระวังอาจจะต้องไปพบแพทย์อยู่บ่อยครั้งสำหรับท่านที่สูงอายุ ของชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ ท่านฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการที่ท่านเข้ามารับฟังคลิปของเราฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคน เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาลงให้ท่านได้รับฟังกันอีก ต่อไปก็ขอให้ท่าน จงโชคดีกันทุกคนครับสวัสดีครับ